ปัญหาภูเขาหัวโล้นที่จังหวัดน่านนั้นหน่วยงานภาครัฐเคยยกให้น่านเป็นพื้นที่ต้นแบบในการแก้ไขปัญหานะครับ มีเจ็ดยุทธศาสตร์เพื่อแก้ไขปัญหาเขาหัวโล้นซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง สร้างความเข้าใจแก่ทุกภาคส่วนนะครับ สอง จัดระเบียบคนและพื้นที่ สาม ป้องกันและรักษาป่า สี่ ฟื้นฟูระบบนิเวศ ห้า พัฒนาและส่งเสริมอาชีพ หก สร้างองค์ความรู้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และ เจ็ด ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนนะครับ ตามแผนงานนั้นจะต้องทวงคืนป่ากลับมาให้ได้ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ป่าไม้ที่ถูกบุกรุกทั้งหมด เพื่อฟื้นคืนสภาพกลับเป็นป่าต้นน้ำ ส่วนที่เหลือก็จะจัดสรรทำป่าชุมชนร้อยละยี่สิบ และทำป่าเศรษฐกิจของชุมชนอีกร้อยละยี่สิบนะครับ ความคืบหน้าเรื่องการจัดการทรัพยากรป่าไม้ดินและน้ำในโครงการปลูกป่าสร้างคนบนวิถีพอเพียงเพื่อรักษาต้นน้ำในพื้นที่ สองแสนห้าหมื่น ไร่ในสามอำเภอของจังหวัดน่านเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศป่าไม้รวมทั้งให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับล่าสุด ผลการดำเนินงานในขณะนี้สามารถเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ขึ้นจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปลี่ยนพื้นที่การปลูกข้าวโพดนะครับบนพื้นที่สูงให้เป็นป่าเศรษฐกิจได้และอำเภออุ้มผางจังหวัดตากก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ป่าหายไปส่วนหนึ่งนะครับจากการปลูกกะหล่ำปลี ซึ่งการปลูกนั้นใช้ยาฆ่าแมลงจำนวนมากทำให้มีปัญหาการสะสมของสาร เคมีจากยาฆ่าแมลงและเมื่อเกิดการชะล้างไปที่แหล่งน้ำ ก็พบว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำแม่กลองนะครับทำให้ชาวบ้านที่นั่นรวมทั้งนายณรงค์ศักดิ์มาลีศรีโสภา ที่มีแนวคิดเลิกปลูกกะหล่ำปลีหันมาปลูกกาแฟครับ ไม่ต้องถางป่าไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงที่สำคัญคือการรักษาพื้นที่ต้นน้ำและสร้างป่าในพื้นป่าตะวันตก ติดตามในรายงานพลังความดีกับปตท.วันนี้ครับ
ครับกาแฟนะครับก็เป็นต้นกาแฟที่ ทาง ในหลวงเขาพระราชทานมาเพื่อปลูกทดแทนพืชเสพติดนะครับ แล้วก็เป็นกาแฟที่อยู่ภายใต้ร่มเงาก็ปลูกร่วมกับไม้ผลอื่นๆนะครับไม้ผลเมืองหนาวที่เหมาะสมกับพื้นที่เรานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเก็บผลผลิตแล้วนะครับ อีกสักเดือนเศษๆก็ มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับแล้วก็เก็บผลผลิตได้
ต้นกาแฟที่ปลูกภายใต้พื้นที่ป่าเป็นวิธีที่ณรงค์ศักดิ์มาลีศรีโสภาชาวบ้านแม่กลองน้อยอำเภออุ้มผางจังหวัดตากเลือกทำเพื่อรักษาพื้นที่ป่าในบ้านเกิดของเขา ป่าที่อยู่ในพื้นที่ผืนป่าตะวันตกที่มีความอุดมสมบูรณ์
คือรุ่นพ่อรุ่นแม่ ทิ้งต้นทุนไว้ให้เราก็คือต้นกาแฟ จากนั้นเนี่ยเราก็เอา มา คั่วแปรรูป ครับจากจากที่ว่าเรากินกาแฟไม่เป็นเนี่ย เราก็เริ่มเอามาแปรรูปพัฒนาให้เป็นกาแฟที่ดีครับ
ณรงค์ศักดิ์เล่าว่าก่อนหน้านี้พื้นที่ผืนนี้ชาวบ้านปลูกกะหล่ำปลีเป็นหลักซึ่งมีการใช้ยาฆ่าแมลงและการถางป่า แม้มีรายได้แต่ไม่ยั่งยืน ขณะที่ต้นกาแฟสามารถปลูกสลับกับป่าหรือปลูกใต้ต้นไม้ชนิดอื่น จากการปลูกหนึ่งต้นก็กลายเป็นหลายหมื่นต้น พื้นที่บ้านแม่กลองน้อยถือเป็นพื้นที่ต้นน้ำแม่น้ำแม่กลองในฐานะคนพื้นที่ต้นน้ำต้องช่วยกัน เพราะป่าเปรียบเสมือนห้องครัวหากมีป่าก็จะมีน้ำมีอาหารแต่หากขาดป่าก็จะขาดน้ำ นั่นหมายความว่าจะขาดอาหารไปด้วย
แล้วมีแนวคิดว่าเอ๊ะพืชอะไรที่จะ ตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนให้กับเราได้ ก็เป็น กาแฟ พวกไม้ผล เมืองหนาวพวก ลูกเนียงพลับซึ่งเป็นของดั้งเดิมที่เรามีอยู่แล้วเราก็เอามาปลูกแล้วก็พัฒนา เพื่อที่จะ ให้ รักษาสิ่งแวดล้อมเราอยู่ในคนต้นน้ำเราต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบในเรื่องของ คนต้นน้ำนะครับจะให้น้ำเนี่ยสะอาดไปถึงคนปลายน้ำได้ใช้น้ำที่สะอาดด้วยครับ
ในขณะนี้มีชาวบ้านแม่กลองน้อยที่สนใจหันมาปลูกกาแฟแทนพืชเชิงเดี่ยวรวมกว่า สามสิบ คน สำหรับกาแฟที่นำมาปลูกนั้นเป็นพันธุ์พระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานให้กับชาวบ้าน
จริงแล้วทางมูลที่สืบภาคเสถียรนะครับก็ส่งเสริมชุมชนนะครับให้ ที่อยู่ในป่าตะวันตกในพื้นที่ที่เป็น ต้นน้ำเนี่ยเราเราในในตรงนี้มันเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ชุมชนอยู่ดั้งเดิมแต่ถูกประกาศทับ ชุมชน อีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยชุมชนเองก็ มีแนวคิดที่ว่าเราจะ มีความเป็นอยู่ยังไงเพื่อที่จะ ให้ชุมชนอยู่ได้ให้ป่าอยู่ได้ แล้วก็สัตว์ป่าอยู่ได้เนี่ยแล้วก็เป็นพวก กาแฟพวกไม้ผล ซึ่งมันจะให้รายได้ที่มันยั่งยืนนะครับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณของ ในหลวงนะครับ ที่มองกันไกลว่าเออใน เราจะทำยังไงให้ชุมชนที่อยู่ใน ป่าในชาวเขาเนี่ยเขา มีความเป็นอยู่ดีกินดี ก็ ก็ ท่านได้มองกันไกลแล้วก็ได้มอบต้นทุนไว้ให้กับพวกเราครับ
นอกจากการปลูกกาแฟแล้วนะครับชาวบ้านที่นั่นก็ยังทำทุกขั้นตอนตั้งแต่การเก็บเมล็ด ตากแห้งไปจนถึงการคั่วนะครับที่สำคัญก็คือนำกาแฟที่ปลูกเองไปขายตามงานต่างๆเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับที่ได้รับความสนใจและก็สามารถเป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านคนอื่นๆได้เห็นว่ามีตลาดรองรับกับแนวคิดการฟื้นฟูป่าและรักษาพื้นที่ต้นน้ำเป็นการต่อยอดจากกล้าไปสู่แก้ว ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างของพลังความดี เริ่มที่ตัวเราครับ